1.9 4ประตู 2018 ครับพี่น้องนะ4ประตูสายครอบครัวนะเบิ้งครับพี่น้อง ดูเหมือนจะซิ่ง แต่คันนี้ เดิมสนิท ไม่ลั่นนะจ๊ะ รถบ้านแท้ๆเลยนะเบิ้งคือจังจะซิ่ง เบิ้งคือจังจะเบิ้ลตัด แต่คันนี้เดิมท่อเดิม เครื่องเดิม ออกรถ0 บาท ค่างวดผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทครับพี่น้องนะมา สวัสดีครับ พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับ ชม เดิมจากศูนย์เลย เครื่อง1,900ปี 2018 นะเป็นตัวรุ่น S ครับ รุ่นนี้มันจะมี S L Z ตัวนี้คือตัว S ตัวที่ถูกที่สุดของ 4 ประตูนะคือตัว low บ้านเขาเรียกว่าตัว low ที่สุดนะตัว low สุด แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด <laughs> งงไหม เพราะคนมันไม่ชอบซื้อตัวท็อปมา
อืม
แล้วมาแต่งคนมันชอบซื้อตัว low แล้วไปแต่งเป็นตัวท็อปนะ
อืม บางคนซื้อตัวท็อปเอามาแต่งเป็นตัวโล
ไม่เม
ก็ล่าสุดข่อยกับหัวแต่ขายไปนั่นน่ะ
มันย้อมแมวหรือเปล่า เขามีแต่แต่งตัวธรรมดาเป็นตัวท็อป
อ่า
ไม่ใช่เอาตัวท็อปมาแต่งเป็นไฟธรรมดา
เอาข่อยมักธรรมดาเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค นะมากระจังหน้าโครเมียมคันนี้เป็นล้อที่37สีบอลครับ นะครับยังก็ใช้สีบอลเงินเข้าไปนะทุกคันเห็นใส่สีน้ำตาล
ครับ
นะ
ของหมด
เป็นยัง
ของหมดบ่
บออยากใส่ซื้อๆนี่แหละ
อ๋อ นึกว่าสีทองหมดก็เลยเอาสีบอลมาใส่
มานะก็เลยเอาไปใส่สักสีอื่นได้บ้างเว้ยนะเดี๋ยวมันจะขายออกได้สีเดียวนะก็เลยเปลี่ยนให้ครับพี่น้องว่ามักสีนี้ก็เปลี่ยนได้คือเก่านะ
อืม
อย่าเปลี่ยนเลยถ้ามันได้ขายได้สีนี้ <laughs> กูสลับใส่มาหาคันแล้ว
เออ
พอใส่เข้าไปไอ้มาเอาสีนี่เปลี่ยนอีกเอาอีกแล้วกูถอดแล้วชุดนี้เลยขายไม่ได้จักเทียเลยแม็กชุดนี้ <laughs> เป็นตาสงสารมัน
เออ
นะ
เอาเถอะเอาเถอะเถอะ
ล่อก็ล่อไหมนะ
เออ
มันนั่งห้องไห้แล้วเนี่ย
ที่ตนก่อยเถอะ
คนไหนคนไหนก็บ่เอาคอยไปเลย อยู่กับไอ้เสียนี่แหละมึงไม่ต้องฮักกูหรอกมึงไปแล้วรอบนี้ มึงไม่ต้องฮักกูหลายเพราะนั่นหรอก
บอกว่าเป็นตาสงสารแต่ละไอ้
<laughs> นี่ล้อแม็กพี่น้องล้อแม็ก อ่ะเลือกไม่70,000โลเกียร์6 สปีดนาจุงนาจอ นะวัดบุงวัดบูด <coughs> ผ่าหลังคาเดิมๆนะตอนนี้เครื่องเดิมท่อเดิม โบตัดเลย
ฝาก FC ส่องพี่เสียมอย่าไปด่าเสียยะหลายเนี่ย
อ๋อฝาก FC ครับ <laughs> เห็นเชียร์ยาแล้วบอกว่าอย่าไปด่าแล้วหลาย
เออ
แล้วก็ฝากบักในที่ด่ากูหลายๆที่ช่องเนี่ย
ไปด่าเสียยะแทน
ไปด่าเสียยะแจ้นมึงอย่ามาด่ากูหลาย มึงด่ากูก็บ่ลบหรอกกูปล่อยเดี๋ยวกูปักหมุดไอ้พ่อบักไหน
เออ
บักไหนด่าแล้วด่าแล้ว ด่าแล้วด่าบ่เจ็บอย่าด่า ด่าแล้วด่าบ่ถือใจอย่าด่าคือบักไหนด่าแล้วด่าถือใจนั่นกูโอเคปล่อยนะโอเครับได้
เออ
<laughs> บักใดด่าบ่สุดนะด่าบ่เจ็บอย่าด่าจำไว้ด่าต้องด่าเจ็บๆนะ <laughs> เอาครับนะเป็นยังไงโอ้บางคนก็คอมเมนต์เนาะสมมุติว่าเดี๋ยวเว้าเรื่องการด่าเนี่ยถามว่า
เออ
อ้ายเป็นยังค่อยแบบ ไม่เฟกไม่ลบไม่บล็อกไม่แบนไป ไอ้พวกด่าเนี่ยบางทีมันก็ดูผมทุกคลิปนั่นแหละบางทีคลิปบางคนเรานะครับพี่น้องนะเราต้องเป็นกลาง
อืม
นะบางทีเราคลิปคันเนี้ยเรารีวิวเขาอาจจะไม่ชอบเรา นะแต่เราอย่าเพิ่งตัดสินใจเขานะ ผมไม่บล็อกอ่ะผมก็ปล่อยไว้ไงพอวันใดวันหนึ่งนะคุณก็อาจจะกลับมาชอบผมก็ได้
อืม
ใช่ไหม
อืม
เพราะคุณดูผมแค่คลิปสองคลิปคุณอาจจะไม่ชอบผม
อืม บางคนเบิ่งเก็บแค่จูหัวซื่อ
บางคุณก็ดูแค่จั่วหัวดูคลิปสองคลิปนะพอด่ากูมากๆปุ๊บ นะ กูก็ไปด่ากลับเอาไปเอามากลายเป็น FC กู <laughs> ก็จะเป็นอย่างนั้นถามว่าทำไมไม่บล็อกหรือไม่แบนคนที่แบบมาด่าหรือว่าไม่เห็นต่างกับเราถามว่ามันเป็นเมื่อเราเป็นคนสาธารณะแล้วเรา ย่อมที่จะให้คนวิพากษ์ วิจารณ์ได้เป็นตามปกติครับพี่น้องอันไหนดีว่าดีอันไหนบ่ดีว่าบ่ดีผิดว่าเป็นตามผิดครับพี่น้องนะบ่แม่นว่ามีแต่อย่างดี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 จงแต่บักดีๆไว้ครับพี่น้อง
ๆอืม
นะเฮาบ่แม่นจังซั่นเฮาเปิดให้วิพากษ์วิจารณ์กันนะคนเฮานะขนาดพระพุทธเจ้านะยังโดนอะไรนะ
อืม ยังโดนนินทา
ยังโดนนินทาเลย <laughs> แต่ว่า
เสียยาอีกโดน FC พี่เสมด่าบ่อยโพด
ใช่ แต่ว่าถ้าผู้ติดตามอ้ายนี่ก็เป็นล้านแล้วนะ
อ่า
รวมทุกช่องนี่ประมาณล้านนึงพอดี
ครับ
นะคนมักก็ขอให้ได้จาก900,000 คน
ครับ
คนด่าจากแสนคนก็พอโมเมนต์มาโอ้คนด่าไป
ครับ 900,000
990,000คนมักอยู่ 10,000อันนี้ก็จะอาจจะปิดช่องนี้แล้ว
อ่า 10,000 ปิดช่องนี้ก็นำไปด่าอีก
นะพี่น้องเมื่อเราเลือกเป็นคนสาธารณะแล้วก็ย่อมรับ คำวิพากษ์วิจารณ์ตรงไหนเขาพูดถูกเราก็เอามาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในตัวเราเองเราต้องยอมรับความจริง
อืม อือฮึ
แต่บักใดบ่ด่าบ่มีเหตุผลนะมึงกูสวนได้แท้มึงเดี๋ยว <laughs> สวนแล้วบอกว่า FC เขาไปสวนเต็มเลย
อ่า
<laughs> เขาเรื่องรถยัง
เออเออเบิ่งรถเนี่ย
1.9 4ประตูเดิมสนิทนะมันก็เลยไม่ได้ว่าเรื่องรถเลยก็เลยว่าเรื่องเงินแทนนะเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
คือเดิมจากศูนย์เลยเดิมจากศูนย์เลยไม่ลั่นไม่แต่งไม่สับไม่ระเบิดเลย ใส่แค่แม็กอะรถเดิมๆเนี่ยออกจากศูนย์เนี่ยแต่ใส่แค่แม็ก อย่างไอ้เสียป๊าดไอ้เสียม รถบ่มีอย่างจะเอาเว้าเป็นชั่วโมงเลย
ข่อยก็ไม่ได้เบิ่งรถเลย
กูว่าเว้าเป็นชั่วโมงมึงก็ยังบ้านั่งมึงกูเป็นชั่วโมงอยู่
คนแห่งบ่มักเว้า
ไอ้เห็นคนมามักเว้าอยู่ เอาเบอร์ของเครื่องพี่น้อง นะเครื่องเดิม เดิม ฝากระโปรงเดิมไม่เคยถอด
นิ้วเป็นหยัง
นะ
นิ้ว
นิ้วเป็นนิ้วนิ้วเป็นนิ้ว นะเดิม
ก็เลยว่าเบิ่งก็เลยว่าเบิ่งหยัง
ไม่เดิมไงดูหมด
อ๋อ
ดูหมุดดูหัวน็อตพวกเนี้ยมันไม่ถอด นะวิธีการดูรถมือสองถามว่าทำไมต้องซี่โน่นซี่โบยซี่ใบก็ไม่เป็นสินค้ารถยนต์มือสองก็อยากให้ดูให้พี่น้องได้เข้าใจในสินค้าเพราะไอ้ไม่ได้ขายรถมือหนึ่ง
FC บอกเสียยะมาหนาไปถามเลย <laughs> ให้เล่าเขาเรื่องราคารถผ่อนไปเถอะ
ถ้าดูรถมือหนึ่งก็แค่รีวิวแค่ออปชั่นไปอันนี้เป็นสินค้ามือสองรีวิวทุกจุดห้องเครื่องตัวถังตัวเครื่องทุกอย่างมันค่อนข้างที่หลายอย่างเพราะเขาเป็นสินค้ารถยนต์มือสองให้ต้องใส่ความไว้วางใจของลูกค้าต้องใส่ความจริงใจแลกมาถึงยอดขายนะพี่น้องก็ต้องเบิ่งทุกละเอียดไอ้ก็ต้องรีวิวทุกหมอกทุกมุมนะตำหนินะมองตำหนิรถมองจุดเด่นของเด็ดนะมีอย่างแน่เขาก็ต้องบอกให้
แล้ว
FC นะโอเคป่ะ
โอเคครับ
มีอย่างถามอีกป่ะ
แต่ถ้าอยากเบิ่งออปชั่นล่ะครับ
ออปชั่นก็เบิ้งป้ายแดงเลยนะไป search เลย ออปชั่นรถรุ่นนั้นรุ่นนี้ปุ๊บแล้วก็มาดูที่สภาพของไอ้เสมโอเคนะแล้วเวลาจองก็จองไอ้เสมก็ได้นะหรือโทรมาโทรหาเสียยะแล้วก็จองไอ้เสมก็ได้
แล้วเราอย่าไปด่าเสียยะเยอะ บอกเอารถไอ้เสมไปรีวิวทำไม
อ้าว 1.9 ปี 18 โอ้คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะรถมันเดิมนะใครที่หารถเดิมๆแล้วแต่งสวยๆรถบ้าน คันนี้ตอบโจทย์ นะ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรพูดก็เลยพูดเรื่องอื่นไปเรื่อยเปื่อยพี่น้องฝากเขารู้อะไรก็แล้วก็พี่น้อง อยากให้พี่พูดเรื่องอะไร เอกสารอาชีพเหตุงานต่างท่านต่างซี่คอมเมนต์มาเลยพี่ว่างเดี๋ยวพี่มาตอบให้นะพี่อาจจะไม่ได้ตอบใต้คอมเมนต์พี่อ่านหมดแหละแต่พี่จะมานะรีวิวแล้วจะพูดในคลิปให้นะจะหาเรื่องเว้าในคลิปไปนะพี่น้องแต่ว่าตอบคอมเมนต์ว่าโอ้มันหลายตอบเอาไว้แล้วสู้ <laughs> อ่านดูบางคนหัวตอบเป็นบางคนนะแต่ว่าอ่านเห็นเบิดนั่นแหละนะแต่ว่าเดี๋ยวจะ คำถามหรือทุกปัญหาทุกข้อสงสัยเดี๋ยวอาจจะมารีวิวในช่องให้เบิ่งอีกรอบนึงนะโอเคป่ะนะอ้าววิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel นะรถบ้าน4ประตูปี 18คันนี้นะออกรถ0 บาทปีแรกผ่อน 6,000 หลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาที่ 9,000 กว่าๆนะวิธีการจองส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาเดี๋ยวอ้ายจัดให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันดูเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านกับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว
ดัน